ผลการวัด IC คุมแรงดันตัว D ในวงจร และนอกวงจรจะเป็นอย่างไร รู้กันวันนี้ สวัสดีครับ IC คุมแรงดันทั้งแบบค่าคงที่ และแบบปรับค่าได้ มีโอกาสเจอสูงมาก ในงานซ่อมวงจร ถ้าทราบไว้จะเป็นการดี ว่าตัว D มันจะวัดขึ้นอย่างนี้ ตามตัวอย่างในคลิปนี้ การวัด IC เป็นการวัดขาไฟเลี้ยง IC คุมแรงดันใช้จัดการแรงดัน จึงไม่มีปัญหาถ้าเราใช้ไฟจากมัลติมิเตอร์วัดมัน ห้ามวัด IC ขาที่ไม่รู้หน้าที่ของมัน เพราะแรงดันและกระแสไฟจากมัลติมิเตอร์อาจทำให้ IC เสียได้ ผลการวัด IC คุมแรงดันเบอร์ LM317 ตัวใหม่สภาพดี จะวัดขึ้นอย่างนี้ วัดระหว่างขาปรับแรงดัน และขา Input จะมีค่าความต้านทานสูงมากระดับเมกะโอห์ม วัดระหว่างขาปรับแรงดันและขา Output จะมีค่าความต้านทานระดับ K โอห์ม ผลการวัด IC คุมแรงดันตระกูล 78 ตัวใหม่สภาพดี จะวัดขึ้นอย่างนี้ วัดระหว่าง ground และขา Input จะมีค่าความต้านทานสูงมากระดับเมกะโอห์ม วัดระหว่างขา ground และขา Output จะมีค่าความต้านทานระดับ K โอห์ม ผลการวัด IC คุมแรงดันตระกูล 78 ตัว D ในวงจรจะขึ้นอย่างนี้ วัดระหว่างขา ground และขา Input จะมีค่าความต้านทานสูงมากระดับเมกะโอห์ม วัดระหว่างขา ground และขา Output จะมีค่าความต้านทานระดับ K โอห์ม สรุปผลการวัดทั้ง 3 แบบของ IC คุมแรงดันตัว D ผลการวัด Input จะมีค่าความต้านทานสูงมาก ส่วน Output ก็จะมีค่าความต้านทานสูงเช่นกัน แต่ค่าจะน้อยกว่า Input ให้สังเกตผลการวัดของ IC ตัว D ค่าของ Input และ Output จะต่างกัน ถ้าวัดแล้วได้ค่าความต้านทานน้อยมาก ได้ค่าต่ำระดับโอห์ม หรือวัดได้ค่าเหมือนกันทั้งสองครั้งเลย คือ IC คุมแรงดันเสียแล้ว